จุดเริ่มต้นจักรวาลใหม่ ดีๆ แบบโคตรดีอะ นี่คือห้องแลบแบบ โอ้ นี่ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น โอ้ ดูพวกดูครูทั้งนั้นเลย เออ โอ้ นึกกลัวบึ้งๆ เลยจิบุ Yes มันจะครูไม่ขึ้นไปหรอก กูกระโดดได้ไหม เออ กูไม่อยู่แล้ว อ่ะ พี่เหลือตัวนึง เออ โอ้ โอ้ มือกลับมานี่ Kill them all คลิป 1 นาทีจะเอาอะไรมากวะ